จะร้องตามนะ
<laughs> เฮ้ยที่เป็นอยู่แบบนี้มันดีแล้วมันดีแล้ว
รู้รู้รู้ อืม
ฮะ
มันดีแล้วครับ
ใช่ขอบคุณมากๆที่คอยแบบบางครั้งก็คอยเตือนคอยเป็นห่วงอะไรเงี้ย
นุ่ม
ใจเลยพี่พิมพ์ก็อยากจะเจอเรื่อยๆอยากจะยิ้มให้อยากจะมาเป็นความสุขให้กันและกันไปตลอดเลย
จริงรักทั้งสองคนมากเลยนะ
ครับ
เป็นไงพี่พิมพ์
ดีค่ะ
อืม
<laughs> ดีแค่แหละไม่มีอะไรหรอกอืม
ดูแล้ว เห็นรอยยิ้มที่แบบ เหมือนยิ้มยิ้มมาโดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็ ยิ้มด้วยออกจากใจจริงๆอะมันแสดงออกทางสีหน้าจริงนะเพราะตอนนั้นที่พี่แบบพยายามจะมาพูดอะไรหลายอย่างเนี่ยรู้สึกว่ามีอะไรคิดในหัวเต็มเลย
อ่า ใช่
แต่ยังรู้สึกว่าทุกอย่างคือ เหมือนเคลียร์ได้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
อุ้ยเอาเมื่อวานก็ดื่มอ่ะ
ดื่มน้ำไม่เยอะ
อยู่นะไม่ใช่ใช่ใช่ขอจับแก้มได้ไหม
นี่ให้กัน คลองน้ำอ่ะ
ของน้ำเหรอ
ริมน้ำอ่ะ
อ๋อชักว่าวอ๋อชักว่าว
อาจจะว่า มองอยู่
เนี่ยสอนเนี่ย
นี่โอ๊ตนี่หว่า
ใช่ เนี่ยกำลังถ่ายเรื่องใหม่ถ่ายเมื่อวานเพิ่งเสร็จตี 4อะพี่
ฮะ
เสร็จตี 4วันนี้
เรื่องอะไรทีนี้
เรื่องชื่อว่าน็อตเป็นพันธะติดแป้งมันหมาเอากันแล้วแบบว่าอันนั้นติดกันนะพี่ เออเป็นแบบนั้นเลย เป็นเรื่องในจินตนาการของแบบ พวกสาววายอะพี่
อ๋อช่องไหน
ที่ ตอนนี้เหมือนกำลังคุยช่องวันครับแต่ว่าไม่รู้ว่าสรุปยังไง เป็นแบบเรื่องที่ผู้ชายสามารถท้องได้
เออพลิกแพลงไปเยอะเนาะ
เออผมก็เข้าไม่ถึงตอนแรกแล้วแบบเออเพิ่งมาแบบมาเรียนหรือว่ามาแบบมาฟังเรื่องราวจริงๆว่ามันเป็นอะไรยังไงเงี้ย มันเป็นโลกเหนือความจริงอะพี่
โลกในจินตนาการนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เป็นอีกโลกหนึ่งที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตจริงอะ
แนะนำให้ดูเรื่องโอ๊ตเล่นนี่แหละ
อ่า
ดูติดงอมแงมอะไรวะอะไรวะมันก็ชวนดูชวนดู
NC แรงพี่ NC แรงคนติดจาก NC ส่วนใหญ่อะ
ซีรีส์วายช่วงนี้ก็ไปดังทางจีนเยอะเหมือนกันนะ
เยอะพี่ ผมไปแฟนมีตที่จีนมา3ที่แล้ว เดี๋ยวสิ้นปีนี้ไปอีกที่หนึ่ง เนี่ยเดี๋ยววันที่เท่าไหร่27ผมต้องไปบราซิลก็อาร์เจนตินาไปแฟนมีต ไม่คิดว่าจะต้องตัวเองจะต้องไปขนาดนั้น
จากเมื่อก่อนแบบเงียบๆนะฮะ
เงียบพี่เมื่อก่อนผมก็แบบอยู่แบบ เหมือนคนเล่ร่อนในวงการอ่ะ อันนี้อยู่มาเป็นแบบไฟอยู่ๆก็มาส่องสว่าง เออก็ดี
จังหวะพอดีเลย
ช่วงกอบโกยพอดี
อ่า